อสวย ระเบิดมาอุ้ยเรียบร้อยคูณสี่แล้วไงต่อคูณอะไรต่อ คูณสิบสิบสี่ แล้วนี้ครับคูณเท่าไหร่คูณสิบร้อยสี่สิบเรียบร้อยไปดิหมื่นสี่
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับระเบิดคือเก่าวันนี้เราย้ายค่ายกันมาอยู่ที่ค่าย Hacksaw Gaming นะครับกับเกม Joker Bomb นะวันนี้ผมจะมารีวิวซื้อ ให้ดูนะครับผมปรับเป็น แป๊บนะครับเอาครับโอ้โห เอาประมาณนี้แล้วกันโอเค ห้าสิบเท่านั้นไป ลุย บอกเลยนะฮะว่าคูณกระจายนะถ้ามาระเบิดมา หือ นี่ไปแล้ว ยังมาครับสวยไปดาวต่อยังไงดาวต่อคูณมาดิ ระเบิดมาคูณมา โอ้โหไม่ได้ โอ้ย ไอ้คูณเมื่อกี้ที่ไม่ได้เพราะมันต้องเป็นเราต้องมีตัวคูณก่อนนะครับตอนนั้นจะไปคูณท็อปไปให้นะครับแต่ว่า อดไปแล้วนะฮะและนี่ก็ได้คูณสามเท่านั้น มาหน่อยเออสวย ระเบิดมาอุ้ยเรียบร้อยคูณสี่แล้วไงต่อคูณอะไรต่อ คูณสิบสิบสี่ แล้วนี้ครับคูณเท่าไหร่คูณสิบร้อยสี่สิบเรียบร้อยไปดิหมื่นสี่โอ้โห โอ้โห ดอกเดียวเท่านั้น ดอกเดียวเท่านั้นทุกคน ของจริงว่ะ Joker Bomb เฮ้ย สุดยอด ไปดิอุ้ยโอ้โหเกือบได้รีเอ้าแต่อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยจบไปแล้ว โอ้โหขนาดดอกเดียวเท่านั้นนะหมื่นสี่ไปแล้วนะ โอ้โหจบกันไปแล้วนะครับวันนี้มาเร็วนิดนึงครับจบกันไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ ส่วนวันนี้ระเบิดคือเก่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ